อิเล็กที่นี่เขาเรียนอะไรกัน มาฟังดู ที่นี่เขาก็เรียนวงจรไฟฟ้ากระแสตรง งงหน่อยก็สลับ เครื่องมือวัด เครื่องรับวิทยุ อุตสาหกรรมอิเล็ก เช็คเครื่องโทรทัศน์ กัดปริ้นแผ่นวงจร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ Fix It Center ไมโครคอนโทรลเลอร์เครือข่าย สายส่งสายอากาศ ระบบภาพ ระบบเสียง เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โปรแกรมเมเบิล Logic Pneumatic Control เข้มข้นหุ่นยนต์ เพิ่มกำลังคน อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ และเทคนิคคอมล่ะ เขาเรียนอะไรกัน
เทคนิค Computer เรียนอะไรนะหรอ ก็จะเรียนเขียนแบบอิเล็กเช็คคอมซ่อมวินโดว์ไมโครคอนโทรลเลอร์คอมพิวเตอร์กราฟิกอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ฝึกทักษะฐานข้อมูล โปรแกรม Utility ไอ ซี ประยุกต์ Linux โอ เอส Interface Animation Digital ไอ โอ ที เทคโนโลยี เอ ไอ สร้างเว็บไซต์เขียนโปรแกรม แถมเครือข่ายเดินสาย Fix It Center แต่ไม่ต้องกังวลไป คนไม่มีพื้นฐานก็สามารถสร้างใหม่ได้
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร มาเรียนกับเราสิ แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์
และแผนกเทคนิค Computer ที่นี่วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี
ที่นี่วิทยาลัยเทคนิค